หัวใจของเมียฝรั่งเป็นผู้ให้มาตลอดชีวิตในต่างแดน พอกลับไปอยู่ไทยนะคะวัยเกษียณ เราก็ยังต้องใช้คำว่าพระเดชพระคุณนะคะอืมกล้าพูดในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อย่าลืมนะคะว่าทุกคนมาอยู่ในต่างแดนนานๆ อันเนี้ยคุณพี่ส่งคอมเมนต์มาวันนี้ถูกใจมากๆคำว่าพระเดชพระคุณ กล้าพูดกล้าตัดสินใจนะคะเขาต้องฟังนะ ชีวิตต่างแดน ยี่สิบ กว่าปีช่วยเหลือมามากพอ วันนี้เข้ามาอยู่ตรงนี้ก็อยากมีความสุข อืม อยู่ด้วย พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวและมีสามียืนอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นการที่จะพูดให้เขาเข้าใจเข้ามาในบ้านเรานะคะ อยู่ร่วมกันได้อย่างสุขสันติก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน และมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะปรับคนที่เคยได้กับเราตลอดเวลามาเป็นเวลานานๆ แต่มันก็ไม่ได้ยาก ถ้าเราเด็ดพอแข็งพอ เขาต้องยอมรับการตัดสินใจของเราได้ อุ้ยชอบขอบคุณมากๆนะคะคุณพี่ อ่าสำหรับคอมเมนต์นี้